ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องการกู้สินเชื่อกันดีกว่านะคะ หลายๆท่านรอคอยและหลายท่านก็ถาม Mommyteenew มาเยอะเหมือนกันว่า ธนาคารออมสินเนี่ยเขาปล่อยสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะ แล้วขั้นตอนจองสิทธิ์มันเป็นยังไงนะคะ มาอธิบายให้ชัดๆให้เห็นภาพหน่อยนะคะ วันนี้ Mommyteenew จัดให้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ธนาคารออมสินสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะขยายสินเชื่อให้ประชาชนกู้รอบใหม่อีกรอบนะคะ โดยเปิดกู้เมื่อวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานะ โดยที่ผ่านมาธนาคารออมสินนะคะ ได้ปล่อยกู้ไปแล้วจำนวน 4.3 แสนรายนะคะ โดยกู้สูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท บนแอป mymo ปัจจุบันธนาคารออมสินยังเปิดให้กู้จนครบ 10,000 ล้านบาท ทั้งนี้นะคะวันนี้เราได้รวบรวมวิธีการจองสิทธิ์นะคะมาให้แล้วนะคะ โดยการจองสิทธิ์นะคะ เริ่มเปิดจองสิทธิ์รอบใหม่ตั้งแต่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ โดยผู้ที่สนใจสามารถเข้าจองคิวเพื่อรับสิทธิ์ในการสมัครสินเชื่อได้ที่หน้าแรกโดยไม่ต้องล็อกอิน ขั้นตอนการจองสิทธิ์นะคะ ให้ลงทะเบียนจองสิทธิ์ผ่านแอป mymo ใครยังไม่มีก็ให้ไปโหลดแอป mymo มานะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อ mymo ค่ะ สามารถจองสิทธิ์ได้เลยที่หน้าแรกโดยไม่ต้องล็อกอินเข้าแอปพลิเคชัน mymo เลยนะคะ ต่อมาตรวจสอบการจองสิทธิ์ได้ทันที หากผู้จองสิทธิ์ได้รับแจ้งคิว วันที่และเวลาเมื่อเข้ามาทำรายการ โดยจะมี notification นะคะแจ้งและสามารถเห็นเมนูมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ตามวันที่ได้คิวจองนะคะ และเมื่อได้คิวจองแล้วเตรียมทำรายการสมัครสินเชื่อได้เลย โดยรอบแรกนะคะเขาได้เปิดทำรายการในวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ โดยผู้ที่ยื่นขอกู้ไว้แล้วจะอยู่ระหว่างรอผลธนาคารจะแจ้งผลทาง SMS และ mymo นะคะ ภายในวันที่ที่เขากำหนดนะ โดยผู้ที่ทราบผลว่าได้รับอนุมัติแต่ยังไม่ได้ทำสัญญาให้เข้า mymo เพื่อกดทำสัญญาเงินกู้ ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 64 เป็นต้นไปค่ะ โดยสำหรับคุณสมบัติของผู้ขอสินเชื่อนะคะ จะต้องเป็นผู้มีรายได้ประจำนะ เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระค่ะ มีอายุไม่เกิน 70 ปี ส่วนคนที่มีรายได้ประจำคืออายุไม่เกิน 60 ปีนะคะ เป็นผู้มีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ต้องไม่เป็นเกษตรกรหรือผู้ที่ได้รับรายได้จากภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ เช่นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจเป็นต้นนะคะ เป็นผู้มีถิ่นที่อยู่แน่นอน ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงาน ไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานของธนาคารออมสิน ไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เป็นลูกค้าผู้ใช้บริการ mymo เท่านั้น โดยจำนวนเงินให้กู้นะคะ ไม่เกินรายละ 10,000 บาทนะคะ ระยะเวลาชำระเงินกู้ก็คือสูงสุดไม่เกิน 2 ปีหรือ 24 งวดนะคะโดยรวมกับระยะเวลาปลอดชำระหนี้ 6 งวดแรกนะคะ สามารถกำหนดระยะเวลาปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้ตามความเหมาะสม ทั้งนี้นะคะต้องรวมระยะเวลาแล้วไม่เกิน 3 ปีนั่นเองค่ะ เรามาดูขั้นตอนรายละเอียดกันเลยนะคะ ในการจองสิทธิ์นะ เข้าสู่โทรศัพท์นะคะ แล้วเข้าไปที่แอป mymo นะคะ มันจะมีแบนเนอร์ตรงนี้ที่ลูกศรชี้นะคะ จองสิทธิ์การสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด ให้เราคลิกเข้าไปกดจองสิทธิ์ได้เลย พอกดจองสิทธิ์ปุ๊บนะคะ มันจะกดที่แบนเนอร์จองสิทธิ์การสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 หลังจากนั้นนะคะก็ให้เข้าสู่หน้าลงทะเบียนแบบนี้นะคะ เราอ่านรายละเอียดหลักเกณฑ์การจองสิทธิ์สมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิดให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนใช้งาน mymo จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียนจองสิทธิ์ ตรวจสอบผลการจองสิทธิ์การสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะคะเขาก็จะแจ้งมาว่าอย่างนี้เลยว่าท่านทำการจองสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เบอร์โทรศัพท์เท่านี้คุณวันที่คุณได้รับสิทธิ์คือวันนี้ค่ะ ให้กรุณาล็อกอินเข้า mymo เพื่อสมัครสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 ในวันและเวลาดังกล่าวคืนนี้ต้องทำตามวันเวลาที่เขากำหนดนะคะ เพื่อลดการแออัดแล้วทำให้แอปเนี่ยไม่แฮงนะคะ ค่ะซึ่งหากใครนะคะได้รับการจองสิทธิ์นะคะ ก็จะมีคำเตือนก็จะมีเตือนนะคะจากแอป mymo นะคะ ขึ้นมาว่ามาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 นะคะ ตามวันเวลาที่เขาแจ้งไว้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะแจ้งซึ่งก็คือวันเวลานะคะที่ให้เราไปทำการลงทะเบียนนั่นเอง ต่อมาค่ะการเข้าสู่เมนูอนุมัติมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิดนะคะ เมนูจะแสดงในช่วงเวลาที่ได้คิวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้าไปแล้วมันไม่ใช่วันเวลาของเรา มันก็ยังไม่ขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะ นี่คือเหตุผลคือเขาจะขึ้นให้เฉพาะวันที่คนได้สิทธิ์เท่านั้นขึ้นแบบนี้นะคะ มาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 แล้วเราก็คลิกเข้าไปนะคะ พอคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราก็อ่านรายละเอียดทั้งหมดจากนั้นก็เข้าสู่เมนูค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราทำทุกตามขั้นตอนนะคะ เราก็รอนะคะรับเงิน 10,000 บาทได้เลย ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ www.thansettakit.com ด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommyteenews ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ